มาสวัสดีครับผมตอนเช้าครับ เช้านี้ ได้ครับได้ปลามาครับ เขาเรียกปลาอะไรปลายอนหรือปลาหนูเนี่ยนะครับ ได้มาจาก พอดีเขาไปหามาจากน้ำโขงนะครับ เขาไปขอซื้อเข้ามานะครับ นี่ปลายอนวันนี้จะทำเมนู ต้มกับ ผัดนะครับ เดี๋ยวเราเอาขี้ปลาออกก่อนนะครับผม เอาละครับเริ่มแล้วนะครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ ใส่เครื่องแกงคือเก่า ผัดให้หอมนะครับ นี่นะครับ โอ้เครื่องกำลังหอมเลยครับ ผัดเครื่องหอมแล้วนะครับ ต่อไปก็ นี่ เติมน้ำไปครับ อ้าว เดี๋ยวก็คน รอให้น้ำมันเดือดนะครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ตัวปลาไปเลยแช่ลงไปเลยนะครับ กดลงไป ให้มันท่วมๆครับ ราดน้ำไป ไม่ต้องคนนะครับแค่กดลงเฉยๆครับ เพื่อให้ตัวปลาสุก ก็สีสัน ผัด ผัดปลาอะไรปลาปลายอนหรือปลาหนูนี่
ปลายอนกับปลาหนู
อืมเขาเรียกปลายอนปลาหนูปลาน้ำโขงนะครับ
ก่อน
ได้มาสดๆตอนเช้านี้นะครับตอนนี้เราอยู่นครพนมนะครับ
จ้ะอีตูอีติมีเมิด
พอดีฝนตกเมื่อคืนนะครับ เขาไปใส่มองกันนะครับ ที่น้ำโขง เสร็จตามด้วยผักครับมีผักอีเลิศ ใช่ครับผักอีเลิศผักแคนะครับใส่เข้าไปครับ กะเพราโหระพานะครับ ใส่ไป โอ้ยเกือบเป็นแกงผัก ต้นหอมผักชีใส่ไปหมดเลยนะครับ ผัก เดี๋ยวเราก็จะทำการตักใส่จาน เสิร์ฟกินพร้อมกินเลยนะครับ อ๋อ กดกดให้ผักมันยุบก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพร้อมเสิร์ฟนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ผัดปลายอนครับ พร้อมเสิร์ฟ ตั้งโต๊ะ รับประทานได้แล้วนะครับ หน้าตา <laughs>